สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยนะครับมีโอกาสพาหลวงตาวัดป่าเด้อนะครับมาเอาโชคนะครับอยู่หนองกระตากนะครับหรือเลขหนองใหญ่นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับ หลวงปู่ในงวดก่อนเพิ่นมาเอานะครับ เพิ่นได้เลขเก้าสี่กับห้าสี่นะครับแต่ว่าบ่ได้ลงช่องหมอรวยนะครับแต่ว่าในงวดนั้น ปู่ก็ให้เข้าเก้าสี่กับห้าสี่คือกันนะครับทั้งบนทั้งล่างเป็นเลขที่ผีห้องบอกอยู่ท้ายรถตู้นะครับ แล้วก็เลขเสียบผูกข้อนะครับ หมอรวยก็ลงให้หกสี่กับเก้าสี่นะครับก็เข้าทั้งบนทั้งล่างคือกันนะครับ วันนี้ปู่ว่า จะมาความขันนะครับแล้วก็ จะขอไม่ให้ทางช่อง เอฟ ซี นะครับเพื่อร่วมสร้างนะครับ ศาลาอเนกประสงค์นะครับอยู่วัดปู่นะครับ มาเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับปู่กำลังทำพิธีขอเด้อนะครับ กำลังเตรียมนะครับ อุปกรณ์นะครับเตรียม แนวจะทำพิธีขอนะครับกำลังเริ่ม นะครับเดี๋ยวปู่จะขอนะครับ ตั้งคอยมาเบิ่งนำกันเด้อนะครับว่าปู่เพิ่นได้ตัวใดนะครับ มาเบิ่งนำกันชัดๆนะครับ ช่วงนี้ปู่กำลัง ทำการขอนะครับหมอรวยกะจะพยายามบ่ใส่เสียงเด้อนะครับเพื่อเป็นการรบกวนหลวงปู่นะครับก็ รับชมไปนำกันนะครับ ว่าปู่เพิ่นจะได้ตัวใดนะครับหมอรวยก็บ่ไปไทยใกล้ๆนะครับเพื่อเป็นการรบกวนสมาธิปู่นะครับ น้องกระตากเฮานะครับเพิ่นเคยให้โชคใหญ่อยู่นะครับ ก็ถือว่าพากันถือกันทั่วประเทศนะครับ วันนี้หมอรวยก็มีโอกาสนะครับ มาครับหลวงตาวัดป่านะครับมาขอให้นะครับ ก็ลองรับชมมานํกันว่างวดนี้จะได้ อีกบ่นะครับก็ลองเบิ่งกันนะครับ ปู่เพิ่นก็มาขอให้นะครับเพิ่น ว่า มีแนวเฮ็ดแนวสร้างเนาะนะครับกำลังจะ ทำศาลาการประเรียนนะครับ หรือศาลาอเนกประสงค์นะครับ วัดหลวงปู่นี่แหละกำลังเฮ็ดกำลังสร้างนะครับ ก็มีแต่โครงหลังคานะครับแต่ไม่มีหลังคาแต่ไม่มีหยังดอกนะครับตั้งเสาหยังไว้แล้วเทพื้นไว้แล้วนะครับแต่ว่ายังขาดงบประมาณ อีกหลายนะครับหมอรวยเริ่มมาเป็นสะพานบุญให้หลวงตาเฮานะครับ อืม เพื่อได้เฮ็ดได้สร้างนะครับบำรุงศาสนาเฮานี่แหละนะครับ อืมหากมีโชคกัน เอฟ ซี ทางช่องหรือ เอฟ ซี ต่างประเทศเนาะครับทุกคนก็มีน้ำจิตน้ำใจดีนะครับ งวดนี้ก็งวดนี้นะครับก็ขอให้เฮงให้ปัง ให้ร่ำให้รวยกันนะครับถือกันทั่วประเทศอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางวันนี้ของหลวงตาวัดป่าเด้อนะครับ เดี๋ยวหลวงตาเพิ่น จุดแล้วนะครับหมอรวยจะ พาเบิ่งตัวเลขนะครับลองเบิ่งนำกันตีสกันนะครับ เดี๋ยวก็สิลองปรึกษาหลวงปู่ให้นะครับว่าหลวงปู่ว่าตัวใดแน่นะครับ หรือพี่น้องเห็นแบบใดลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ ทักทายกันว่าเออพี่น้องเห็นแบบนี้ละนะครับหมอรวยเห็นแบบนี้ละนะครับ แต่ว่าเราก็ต้อง เข้าใจนะครับว่าเลขที่เป็นเลขขันน้ำมนต์นี่ส่วนใหญ่ก็จะได้ตีจักหน่อยนะครับเพราะว่า ยศมาบางหนึ่งก็อาจเป็น ตัวเลขนะครับบ่ชัดปานใดเฮาอาจต้องตีต้องวิเคราะห์ช่วยกันนะครับ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองทักทายเข้ามานะครับเนาะคอมเมนต์เข้ามา มาคุยกันเบิ่งนะครับว่าเห็นตัวใดเป็นตัวใดนะครับจะได้ พิจารณาช่วยกันนะครับหมอรวยก็บ่ชัดเจนนะครับ ว่าหมอรวยเห็นกับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นตัวเดียวกันบ่นะครับงวดนี้ก็ขอให้โชคให้มันทั่วประเทศอีกครั้งเด้อนะครับหลวงตาวัดป่าเพิ่นก็ มีเมตตานะครับมาเฮ็ดให้นะครับเพื่อ พี่น้องได้ปลดหนี้ปลดสินเลยนะครับ ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกันนะครับ เพิ่นว่าภูมิเพิ่นก็สมพรเนี่ยนะครับนี่แหละหลวงปู่ฝัน เห็นแขกคาบงูคือต้นไม้นะครับก็คือสถานที่แห่งนี้แหละครับคือภูมิเพิ่นไปซูนเพิ่นนะครับ แล้วเพิ่นก็เห็นนางฟ้อนนางรำเทพบุตรเทวดาฟ้อนอ้อมต้นไม้นะครับก็คือเพิ่นสมพรหลวงปู่นะครับเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างซอยหลวงปู่อยู่นะครับก็ คงจะมีโชคเนาะหลวงปู่เคย มาครองวันนั้นก็เข้าทั้งบนทั้งล่างวันนี้ขอให้เข้าอีกในเด้อนะครับ เอาโชคๆมันๆครับพี่น้องเดี๋ยวปู่เพิ่นได้ตัวใด จั่งค่อยไปส่องเบิ่งนำกันเด้อนะครับวิเคราะห์กันตีซกัน นะครับ อ่ะเดี๋ยวปู่แล้วไปรับชมกันนะครับ ปูแล้วเด้อนะครับ เดี๋ยวไปชม อืมพี่น้อง
สามหกเก้าสิหลวงตา
เด้อ จำเขา
จะได้พอสามอ่ะ
ตัวตัวนี้เป็นสามด้วยนี่
อืมนี่หก เก้าเนาะ
สามหกเก้า
ไปมาใจกันเด้อครับ
มันมันมันงาม โอ้ยตัวสามบ่คักบ่คักปานใด
จ้ะ
อืม หนึ่งก็ได้ หนึ่ง
เออเป็นหนึ่งก็ได้คือว่า
หนึ่งก็
หกเก้าสวยแล้ว
จิตบ่คงเลยเนาะ ตัวเป็นหนึ่งคืออยู่ มันจะเป็นหกก็ได้
แม่นเด้อเจ้าที่
เห็นปะ บ่ได้สวดโดนนะครับปูมันน่ะ
อืมบ่โดน
มันโดนเนาะเพิ่นให้ได้เนาะมันน่ะเอา
ให้แล้ว เมื่อนั้นคือกัน
เอาแต่งเอาปู่ย่าเอ้ย
เมื่อที่เก้าสี่
เอาหันให้ลูกให้หลาน
สิได้มา ซอยสร้างดอก
อืมนะครับ เตากับนั่นก็สิได้ดอก
เตา
อืมเตากับสร้างก็ว่าละเอาหัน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 ปู
เมื่อที่หามาให้เขาก็สร้างหันเขาเขา
หันเขาให้มันเป็นตัวของงาม
ให้มันงามๆ
ให้ลูกให้หลานนี่ได้ตียาก
เกี่ยวก็ใส่กันงามๆหมด
อืม
อืมแต่งปูแต่ง
แต่งงามๆหมดเจ้าคุณมัน
อืมโอ้
ที่ได้เอิ้นมาไปเอิ้นประจำ
อืม
โอ้ย
หันเขา
ตัวนี้บนเก่าว่าป่านน่ะตัวน้อยอยู่หกเลยเนาะ
อืม
เอาพิจารณาช่วยกันเด้อนะครับตามนี้ละ ปูเฮ็ดให้แล้ว
กันบ่เป็นสามก็เป็นเจ็ดก็ได้นี่
อืมเก็ดก็เลยเนาะปูเนาะ
อืม
ผมก็เรียกเขาเที่ยวนั่นนี่เด้อ
อืม มันเหยียบใส่
สามสามบักจังหน่อยแม่ปูบ่คือดอก
มันบ่บักมันจะเป็นเจ็ด
มันเป็นเจ็ดบ่เจ็ดก็หนึ่งเนาะปูเนาะ
นี่ อืม
เอานะครับเดี๋ยวเบิ่งกันอีกทีหนึง สำหรับเลขปูหนองใหญ่เด้อนะครับ
น้องใหญ่น้องบ้าน
ช่วงมานะครับเด้อ
น้องมาเบิ่งให้มันได้โลด
จุกๆมันๆนะครับในวันนี้เดี๋ยว ตัวใดค่อยถามปูนะครับเนาะเดี๋ยวสิลงให้
มันเจ็ดกับสาม มันย้ายเบิ่งน้ำ หากมือมันออก ไปสร้างไปส่งมาไล่มาห้องไปสร้างมาอยู่ มันตัววันเช้าสร้างไม่แปลงให้ไม่ ปล่อยปล่อยบ่ได้ปล่อยถิ่มสละถิ่มดอกเที่ยวมาเบิ่งมาแย่ง